รายการกินดีหุ่นดี by D24
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการกินดีหุ่นดี by D24 นะคะวันนี้ค่ะพี่ลูกเกด
ว้าว
mentor สาวสวยของเรานะคะ จะมาบอกเคล็ดลับเรื่องของการดูแลสุขภาพทำยังไงให้หุ่นดีมาพร้อมกับ CEO สาวสวยค่ะ นั่นคือหญิงรฐาค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กับนางแบบนะคะ แล้วก็รวมถึง CEO สาวสวยค่ะ พี่ลูกเกดเมทินีแล้วก็คุณหญิงรฐานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เป็นชายลูกเกดสวัสดีค่
โอ้สวัสดี
โอ้
ะ
ค่ะ Mentor Original ซีซั่นหนึ่ง
เมื่อสอง mentor มาเจอกันอะไรจะเกิดขึ้นคะนี่เอาอย่างนี้ทั้งสองคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพลักษณ์ของคนที่หุ่นดีตลอดอยู่แล้วเคล็ดลับหุ่นดีแบบนางแบบเนี่ยในความคิดพี่ลูกเกดอะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ มันจะต้องผอม ด้วยความ strong
ค่ะแล้วหญิงล่ะคะ
ของหญิงอะคะด้วยความที่หญิงมีกิจกรรมหลายอย่างดังนั้นเนี่ย
อืม
เราอาจจะต้องใช้พลังงานมากกว่าปกติก็ต้องเหมือนกับความแข็งแรงหรือหุ่นดีเราต้องมาพร้อมกับความ
อืม
happy แล้วก็ healthy ด้วย
ค่ะ
อืม
ทีนี้เอาเป็นคำถามแบบ basic แบบคนทั่วไปเลยนะหลายๆคนเขาอยากรู้ค่ะว่าหุ่นดีต้องทำยังไงคะ วิธีการทำให้หุ่นดีแบบ
อืม
top 3 สำหรับตัวพี่ลูกเกดมีอะไรพี่ลูกเกดก่อน
มันก็ต้องออกกำลังกาย
ออกกำลังกายสำคัญมาก
แน่นอนสำคัญมากเลย
ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือคนทำงานหรืออายุเยอะแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยพี่ก็งดทุกอย่างที่มีกลูติน แล้วก็มีแป้งวีตแล้วก็ในเรื่องของการนับแคลอรี่คราวนี้เนี่ย
อืม
การที่จะนับแคลอรี่กับอาหารไทยเนี่ยมันยาก แต่จริงๆแล้วเนี่ย แค่มองก็รู้แล้วแหละว่าจานเนี่ยทานแคลอรี่มันเยอะ เพราะฉะนั้นก็จะพยายามที่จะไม่ทาน
อืม อืม
ก็จะเป็นพวกแบบ ปลา
ค่ะ
อะไรพวกนี้ค่ะหรือผักเยอะๆอะไรพวกนี้ค่ะ
อืมค่ะหญิงล่ะคะ
ของหญิงอะคะก็มีออกกำลังกายนี่สำคัญจริงๆเพราะว่าจริงๆทุกวันนี้ด้วยความที่เรา
อืม
happy กับการกินด้วยไงเราก็อยากทานอะไรเราก็ทานดังนั้นเนี่ย่การออกกำลังกายควบคู่ที่จะ
อืม ใช
burn เอาแคลอรี่ต่างๆที่เราเอาเข้าร่างกายไปมันก็สำคัญสองก็คือการงดแป้ง
ค่ะ อืม
ค่ะแล้วก็งดของหวานกัน
แล้วแต่ละคนนะคะเคยมีปัญหาเรื่องของหุ่นไหมรูปร่างอย่างพี่ลูกเกดเองมีปัญหาหุ่นตรงไหนบ้างคะสำหรับ
โยโย่ตลอดแต่โยโย่ไม่ใช่ ในเชิงแบบ ที่เขากินยาแล้วก็ ร่างกายเรา
อืม
body weight มันจะสวิงแต่โยโย่ในเชิงว่าเดี๋ยวก็อ้วนเดี๋ยวก็ผอมเดี๋ยวก็เพราะว่า ตามใจปากตัวเองหรือช่วงที่ท้องแล้วก็พอช่วงที่ไป
อืม
holiday ก็ตะบะแตกถ้าเอารูปของแต่ละช่วงของเกดมาวางเทียบกันเนี่ยจะเห็นว่าเดี๋ยวผอมเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมอ่ะแล้วพี่แล้วของหญิงล่ะคะ
ของหญิงเนี่ยต้องบอกว่า จริงๆก็คล้ายๆพี่เกดเพราะว่ามี timing ในการที่ทำงานแตกต่างกันและงานแต่ละอย่างมัน timing ของการใช้เวลามันแตกต่างกันอย่างล่าสุดเนี่ยเล่นซิทคอม
อืม
เนี่ยมันกลายเป็นว่าเรา on ทุก week อะค่ะดังนั้นมันต้องรีบทำให้ทัน
ค่ะ
พอเวลามันเปลี่ยนในการทำงานมันทำให้ตารางที่เราเคยวางไว้สำหรับตัวเองหรือ schedule ในการดูแลตัวเองพวกนี้การออกกำลังกายก็น้อยลง
อืม ค่ะ อย่างพี่ลูกเกดเองก็มีตัวช่วย หญิงก็มีตัวช่วย ตัวช่วยที่ว่าคืออะไรคะ
D24 ค่ะ
D24 ค่ะ
นี่ <laughs> พูดพร้อมกันเลย
พร้อมกันเพราะว่า
พร้อมกัน
ทำไมถึงเลือก D24
โอ้ก็ต้องย้อนกลับไป
ค่ะ
รายการที่เราเป็น mentor ใช่ไหมคะซีซั่นหนึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่ก็ยังแบบก็ยังอวบๆอยู่
ค่ะ
เพราะว่าก็ห่างมาจากงานมาช่วงหนึ่งแล้วก็มาเจอหญิงนางก็ผอมเพรียวมากเลย
อืม
<laughs> พี่ก็เลยแบบว่าเครียดจังเลยทำไมรู้สึกอ้วนแล้วแก่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอถึงเวลากินข้าวเนี่ย นางก็แบบ
กินเต็มที่
กินทุกอย่างที่เขามีให้แล้วพี่ก็แบบว่าไหนเล่าซิน้องมีอะไรดีมาแบ่งปันพี่บ้าง <laughs> แล้วคุณน้องก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยหนูกำลังทำอย่างงู้นอย่างนี้มี
ค่ะ
D24
อืม เป็นไงล่ะคะ นี่ ผลลัพธ์ที่ได้
นางกินทุกอย่างค่ะขอบอกคนนี้กินทุกอย่าง
เป็นคนกินเก่งชอบกิน
หญิงเป็นคนชอบกินเรียกได้ว่าตัวหญิงเองแล้วก็เพื่อนๆที่เป็นหุ้นส่วนด้วยกันเนี่ยแหละก็มองเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชีวิตเราควรจะมีอะไรที่มีคำอยู่คำนึงว่าเฮ้ยมีอะไรไหมแล้วที่เรากินแล้วเราไม่อ้วนคือรู้สึกเราอยากกินอาหารอร่อยเราอยากมีชีวิตที่ happy บวกกับชีวิตที่
ค่ะ อืม ใช่
healthy ไปด้วย
ค่ะ
ดังนั้นหญิงเลยคิดขึ้นมาว่าหญิงอยากทำอาหารเสริมสักอย่างหนึ่งที่มาช่วยคนกลุ่มนี้ที่สามารถทำกิจกรรมในชีวิตได้เหมือนเดิมแต่ก็สามารถทานขนมอร่อยๆได้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ซึ่งต้องบอกว่าลูกค้าคนแรกเนี่ยคือคุณแม่เลย
แล้วพอเห็นแม่น้อยก็เลยมั่นใจเลยว่าโอเคงั้นลองเพราะพี่ก็เคยลองมาเยอะแล้วไง
ค่ะ อืม
อะไรเงี้ยใช่
ค่ะ รู้สึกมั่นใจมากขึ้น
มั่นใจเลย
โอ้ยตอนนี้กลายมาแบบหุ่นดีเลยเนาะ ถามหญิงบ้างค่ะว่า D24 นะคะ ตอนนี้มีทั้งหมดกี่สูตรคะ
ตอนนี้สำหรับครอบครัว D24 นะคะมีทั้งหมด 3 สูตรด้วยกันสูตรแรกที่เราเปิดตัวไปเมื่อประมาณ
ค่ะ
2 ปีที่แล้วคือ D24 D24 เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักทุกคนนะคะสามารถทานได้พร้อมอาหารได้ทันทีทำงานทันทีที่ทานเข้าไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะตัวที่ 2 คือ D-Revive D-Revive เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อาจจะเคยทานอาหารเสริมมาแล้วหรือว่าอาจจะเคยลดความอ้วนมาแล้วแต่ว่าพอถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยร่างกายเราเข้าลักษณะจำศีลละไม่ลดไปกว่านี้ละ
อืม ค่ะ
D24 ตัว D-Revive เนี่ยก็จะเข้าไปทำให้เมตาบอลิซึมในร่างกายทำงานมากขึ้นกว่าเดิมทำให้เกิดการเผาผลาญมากขึ้นส่วนล่าสุดน้องใหม่ล่าสุดของเราคือ
อืม ค่ะ
D24 In
ค่ะ
เป็นสูตรแบบ extra strength คือเห็นผลตั้งแต่เม็ดแรกที่ทานเหมาะสำหรับคนที่อยากเห็นผลเร็วๆเป็นคนที่ชอบทานขนมหวานเพราะว่าตัว
อืม
D24 In เนี่ยเรามีสาหร่ายสีน้ำตาลเข้ามาเสริมเป็นสาหร่ายที่เราสกัดมาจากทางประเทศฝรั่งเศสเป็นสาหร่ายนำเข้านะซึ่งสาหร่ายอันนี้จะเข้าไปดักจับทั้งแป้งไขมันและน้ำตาล
อืม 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 อืม
น้ำตาลที่ว่าเนี่ยเป็นน้ำตาลจากขนมหวานก็ได้หรือเป็นน้ำตาลที่มาจากกาแฟ
ค่ะ
คือปกติเวลาเราทานของหวานเข้าไปสมมติเราทานเค้กชิ้นหนึ่งเข้าไปเนี่ยกว่าร่างกายจะดูดซึมน้ำตาลเข้าร่างกายเนี่ยใช้เวลา
ค่ะ
2 ชั่วโมง แต่ตัวสาหร่ายตัวเนี้ยจะไปทำให้ไอ้น้ำตาลที่เราทานเข้าไปเนี่ยไม่ถูกดูดซึมในร่างกาย
อื ม ค่ะ
แต่ว่าขับออกมาในรูปของเสียต่างๆ
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยภายในเวลา
อืม
2-3 ชั่วโมงที่เรากิน D24 in ขึ้นไปเราทานขนมไปเลย เขาจะดักจับออกมาทันที
อืม อ๋อ
เวลาเราทานเข้าไปเนี่ยเราจะรู้สึกตัวอุ่นๆ เหมือนกับมีการ
ค่ะ
burn ในร่างกายของเราใช่
เอามาลองหน่อยค่ะพี่ลูกเกดลองแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ลองแล้วก็อย่างที่หญิงบอกค่ะตอนแรกนี่ทานมันก็จะรู้สึกอุ่นๆร้อนๆจากข้างในอะค่ะแล้วก็พอไปออกกำลังกายเนี่ยรู้สึกเหงื่อมันออกมาคือเป็นคนที่เหงื่อเยอะอยู่แล้วแต่มันเหมือน double อะมันแบบ
อืม
เฮ้ยทำไมแบบเหงื่อเยอะมากเลยใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่หญิงบอกคือเห็นเลยรูปร่างนี่จะสัดส่วนจะเห็นชัดขึ้น
อืม วิธีการรับประทานล่ะคะ
สำหรับ D24 In นะคะ ตัวใหม่เนี่ยก็ทาน 15 นาทีก่อนรับประทานอาหาร
อ๋อ
ก่อนทานมื้ออาหารเลยใช่ค่ะ
ค่ะ
ทาน 1 เม็ดเท่านั้น
เห็นเพื่อนๆดาราในวงการก็ทานกันเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ
จริงๆตั้งแต่ D24 เนี่ยก็ถามว่าให้ใครให้ไปเยอะเหมือนกัน อย่างพี่ทาทาเองตอนก่อนจะมีน้องเลนะคะ
ค่ะ
พี่ทาทาก็ทานก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยนะคะออฟเองก็ทานออฟปองอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หลายๆคนคือทานกันเยอะมาก แล้วก็ดีใจเพราะว่าจริงๆเราก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้แบรนด์ของเรามีความน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆในวงการทานกันเยอะจริงๆ
ค่ะ ค่ะ D24 แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆยังไงบ้างคะ
ของเราเนี่ยความแตกต่างของเราคือใน 1 เม็ดเนี่ยเราใส่เต็มโดส แล้วก็เป็น พรีเมียมทั้งนั้นเลย เราสั่งมาจากเมืองนอกหมด อย่างล่าสุดก็คือสาหร่ายสีน้ำตาลเราสั่งมาจากฝรั่งเศสเลยนะคะ
อืม
2 ก็คือด้วยความที่เราเต็มโดสและพรีเมียมมากๆเนี่ยใน 1 เม็ดของเราเนี่ยเทียบเท่ากับ 3 เม็ดของแบรนด์อื่น
ผลตอบรับออกมาเป็นยังไงบ้างปัจจุบันนี้
ก็ต้องบอกว่าทำมา 2 ปีกว่า
ค่ะ
ผลตอบรับดีมากประสบความสำเร็จนะคะ ก็อย่างปีที่ผ่านมาปี 2015 ทาง D24 ตัวแรกของเราเนี่ยนะคะก็ได้เป็นสินค้าในส่วน
ค่ะ
dietary supplement ที่เกี่ยวกับความสวยงามเกี่ยวกับรูปร่างเนี่ยขายดีเป็นอันดับหนึ่งของวัตสัน
โอ
ใช้่ ก็ปีนี้เราก็คาดหวังว่าจะได้อีก
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจของหญิงด้วยอะไรเงี้ย ก็อยากจะฝากด้วยสำหรับ D24 DVY แล้วก็น้องใหม่ล่าสุดที่อยากให้ลองกันจริงๆ D24 In ค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะเราได้ทราบเคล็ดลับดีๆนะคะกับกินดีหุ่นดี by D24 นะคะขอบคุณพี่ลูกเกดด้วยนะคะที่มาแนะนำนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขนมหวานกับผู้หญิงเป็นของคู่กัน ทั้งที่รู้ว่าทุกคำจะเพิ่มน้ำหนักให้เรา ถ้าตัดใจไม่ได้ ให้ D24 In ช่วยตัดให้คุณ ทั้งแป้ง ไขมัน และน้ำตาล ทานของโปรดได้เต็มที่
Ying, can you come on set, please?
Beautiful. That's gorgeous.
D24 in สามพลังขจัดแป้ง ไขมัน และน้ำตาล
วันนี้ค่ะ รายการกินดีหุ่นดี by D24 นะคะ ก็นำเรื่องราวดีๆ มาเสนอให้คุณผู้ชมแบบครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ค่ะขอบคุณสถานที่สวยงามแบบนี้นะคะ กับ Q House at Casa Legend เกษตรนวมินทร์ด้วยบรรยากาศสวยงามน่าอยู่มากๆเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ